สวัสดีครับ นี่คือ Video Blog ตอนที่ 421 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับคำว่า Line Array แท้กับ Line Array ปลอมมันต่างกันตรงไหนครับ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าไอ้ Line Array คืออะไรมันคือลำโพงครับ ที่ประกอบไปด้วยลำโพงหลาย ๆ ใบ เอามาต่อสลักกันเป็นตู้ๆครับเป็นแถวยาวๆ แล้วก็ตั้งอยู่ตรงด้านข้างเวทีอย่างที่คุณเห็นตามรูปนั่นแหละครับ นี่แหละครับก็คือลำโพงแบบ Line Array หรือที่หลาย ๆ คนจะเรียกกันว่า Line Source ทีนี้ ไอ้ Line Array ตรงนี้เนี่ยมันมีของแท้มันมีของปลอมด้วยเหรอสมมุติว่ามีคนยืนอยู่ตรงนี้ครับ1คน และถ้าเกิดว่าเวทีเนี่ยครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้ามีลำโพง1ใบ ลักษณะของกรวยลำโพงมุมกระจายสมมุติเป็นอย่างนี้ครับ คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดเราพูดถึงสถานการณ์ที่ไม่มีการสะท้อนใดๆของห้องไม่มีการดูดซับอะไรทั้งนั้นเสียงของดอกลำโพงที่อยู่ในตู้ลำโพงตู้นี้จะถึงคนดูคนนี้ได้อย่างง่ายดายถูกไหมครับในงานคอนเสิร์ตถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยครับดันมีคนยืนอยู่ตรงนี้ครับ คุณจะเห็นเลยครับว่าหูของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้ยินบางส่วนของความถี่เสียงที่ออกจากตู้ลำโพงใบนี้แต่ว่ามันก็คงจะได้ยินไม่ครบถูกไหมครับ ทำอย่างไรดีล่ะก็โอเคครับมีคนคิดถึงไอเดียว่างั้นเอาอย่างนี้ฉันต่อตู้ให้มันยาวลงมาอีกสักใบหนึ่ง แล้วก็มีดอกลำโพงเหมือนเดิม แล้วก็โพะ เห็นไหมครับ คนที่อยู่ตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงของตู้ลำโพงใบนี้ส่วนคนที่อยู่ตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงซึ่งเป็นส่วนรวมของตู้ลำโพงทั้งสองใบ จุดตรงนี้เนี่ยครับเขาจะเรียกกันว่า coupling ครับ ลักษณะของ Line Array ก็คือคุณจะมีตู้ลำโพงอยู่หลายๆใบเอามาใส่สลักเรียงกันเป็นตับแล้วก็ดัดมุมครับก้มให้มันโค้งครับให้มันเหมาะสมกับการครอบคลุมพื้นที่นั่นเองซึ่งหลายๆคนคงจะคิดแล้วว่าโอ้ลำโพง Line Array เนี่ยมันคือที่สุดแล้วของลำโพงที่ใช้สำหรับงานเสียงมืออาชีพคำตอบก็คือมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ คือว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราอะ มี1คนยืนตรงนี้ครับตู้ลำโพง1ใบอยู่ตรงนี้ครับก็แน่นอนแล้วครับว่าอย่างที่บอกไปครับเสียงมันก็ถึงอยู่ดีถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมต่อตู้ลงไปครับ ผมต่อตู้ขึ้นไปครับ เราต่อตู้ลงมาอีกนิดนึงครับแล้วเราก็ต่อตู้ขึ้นไปครับ ปรากฏว่าในตู้เนี่ยก็จะมีมุมกระจายของมันถูกไหมครับ dispersion angle ของมันมันก็จะวิ่งอย่างนี้ครับฟิว ฟิวฟิว ฟิวฟิว ฟิวฟิวคุณจะเห็นเลยครับว่าจุดที่ตัวคนเขาอยู่ตรงนี้นะครับหรือจุดฝั่งใดๆเนี่ยจะไม่มีทางได้รับเสียงจากตู้ใดตู้หนึ่งเลยอย่างรูปแรกที่ผมพูดถึงถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นกรณีเดียวกัน ยากมากครับในสถานการณ์จริงที่คุณจะได้รับเสียงจากตู้ใดตู้หนึ่งใน Line Array แต่คุณจะได้รับเสียงที่เกิดมาจากหลายๆตู้พร้อมกันครับ ทีนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไปงานคอนเสิร์ตเนี่ย พอฉันพยายามที่จะแบบเดินฟังขยับตัวไปมาหรือจุดที่ฉันนั่งเนี่ยรู้สึกเสียงไม่ดี แต่พอฉันขยับตัวเนี่ยขึ้นไปนั่งแถวหน้าอีกสักแถวนึง หรือถอยหลังลงไปอีกสักแถวนึง เฮ้ย เสียงเปลี่ยนว่ะ แล้วเสียงดีขึ้น มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตรงนี้ครับ อย่างแรกเลยก็คือสมมุติว่าตอนนี้ ตู้ที่ให้เสียงที่ดังที่สุดกับตัวคนตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตอน on axis ถูกไหมครับ on axis ก็คือจุดที่มีความเข้มข้นของเสียงสูงที่สุด มันคือตู้ลำโพงใบนี้ ทีนี้ เมื่อเราพูดถึงเสียงจากตู้ลำโพงใบนี้ครับ ลงมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ หรือตู้ลำโพงใบนี้ครับขึ้นไปตรงนี้ครับ ถ้าเราเอาเส้นทั้งหมดเนี่ย3เส้นเนี่ยครับเอามาแผ่แล้วก็ทาบความยาวกัน จะปรากฏว่าทั้ง3เส้นนี้มีความยาวไม่เท่ากันครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าระยะทางเนี่ยหรือความยาวที่มันเดินทางจากลำโพงแต่ละใบมาถึงหูของคุณเนี่ยไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่าจะต้องใช้ระยะเวลาจากตู้ลำโพงแต่ละใบเนี่ยเดินทางมาถึงหูคุณไม่เท่ากันด้วยถูกไหมครับ เพราะว่าเสียงเป็นคลื่นเชิงกล แน่นอนนะครับว่าจุดที่คนอยู่เนี่ย จุดใดๆก็ตามในงาน จะได้รับเสียงจากตู้ลำโพงใบใดๆในพวง Line Array ไม่ต่ำกว่า3ใบครับในเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณไปอยู่ในจุดที่แบบตรงกับมุมกระจายของตู้ที่มีการทำมุมโค้งมากๆ เสียงจากตู้แต่ละตู้ก็จะมาถึงคุณไม่เท่ากัน เมื่อมันไม่เท่ากันครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการหักล้างทางเฟสเกิดขึ้น จะส่งผลให้คุณภาพเสียงเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปครับ ไม่สม่ำเสมอทั่วบริเวณเมื่อเทียบกับเราใช้ตู้ลำโพง1ใบเท่านั้นในงาน ทีนี้ครับเราก็จะมาวาดรูปกันใหม่ครับ ถ้าสมมติว่าระบบ Line Array หรือตู้ลำโพง Line Array ของผมมีลักษณะแบบนี้ล่ะ แทนที่ว่ามันจะมีมุมกระจายแนวตั้งอยู่ที่ 90 องศาเหมือนเดิมเหมือนกับเอาตู้ลำโพงทั่วไปมาห้อยเป็นพวง เราจะเหลือมุมอยู่เพียงแค่ 10-20 องศาครับ แค่นี้เองครับ ฟิว เล็กๆครับ ฟิว แค่นี้ครับ ฟิว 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 คุณจะเห็นเลยครับว่าถ้าสมมติว่าผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมจะได้รับการ coupling จากตู้ลำโพงน้อยใบลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับข้างบนนี้ถูกไหมครับ เมื่อการ coupling เนี่ยเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นในรูปแบบของน้อยจำนวนใบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นหมายความว่าความแตกต่างของระยะทางและระยะเวลาของสิ่งที่จะเดินทางมาหาหูของคุณ มันก็จะมีความแตกต่างน้อยลงตามไปด้วยถูกไหมครับ เพราะว่าตู้แต่ละใบก็แทบที่จะแยกกันอิสระในการส่งเสียงไปยังจุดที่ต้องการ นั่นหมายความว่าคุณภาพเสียงเนี่ยก็จะสม่ำเสมอมากขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าคุณสมบัติของตู้ Line Array เนี่ยที่มืออาชีพใช้กันอย่างที่หนึ่งเลยครับ ก้มได้ เงยได้ ทำมุมได้ไม่ว่าจะเป็น C ไม่ว่าจะเป็น J นะครับก็คือ C curve J curve อย่างที่2ครับมุมกระจายแนวตั้ง แคบมากครับ ไม่เคยมีใครคิดที่จะทำมุมกระจายเกินเท่าที่ผมเคยเห็นนะเกิน 25 องศาครับเพราะว่าถ้าเกิดเกินมากกว่านั้นมันก็จะไปตกกระไดพลอยโจรเป็นรูปแบบนี้นั่นเองครับเราก็จะต้องมาพิจารณาถึงหน้าตู้ ถ้าเราพูดถึงหน้าตู้ที่มีดอก mid low 2ดอก เหี้ยเหมือนหัวนมเลย เราจะเห็นเลยครับว่ามีดอก mid low 2ดอกยังไม่พอดอก high เนี่ยครับจะกินพื้นที่ขอบต่อขอบเสมอครับ เห็นไหมครับความจริงแล้วเนี่ยครับเมื่อเราพิจารณาจากสมมุติว่าผมมีปาก horn อยู่อันหนึ่งครับปาก horn อันนี้มีความกว้าง10องศา ปาก horn อันนี้มันจะเล็กและมันจะแคบครับ ใช่ไหมครับ และถ้าเกิดว่าปาก horn อันนี้มันอยู่ในตู้ ที่เล็กแค่นี้ครับ คุณจะเห็นว่าโอกาสที่มันจะไป coupling กันในหมู่ของคนดูเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดในทางกลับกันครับผมมีตู้เหมือนกันครับ2ใบครับ ตู้2ใบ มีเสียงแหลม ขอบต่อขอบครับ coupling ที่10องศาสมมุติมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับมีการต่อกันอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนั่นเองอันนี้คือ line array สำหรับมืออาชีพ ส่วน line array ที่ไม่ใช่มืออาชีพหรือที่เราเรียกกันว่า line array ปลอมมันคือการเอาตู้ที่เราใช้สำหรับตั้งบนขาตั้งหรือเอาตู้ที่ใช้สำหรับเป็น stage monitor เอามาต่อรวมกันเป็นพวงยาวนั่นเองแต่ทั้งนี้เนี่ยครับผมค่อนข้างที่จะเห็นต่างกับหลายๆคนที่จะพูดว่าไอ้ตู้ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือตู้ line array แท้กับตู้ line array ปลอมเพราะอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราลองพิจารณาดูครับว่า เวลาที่คุณเอาตู้ซับวูเฟอร์เนี่ยมาวางที่หน้าเวที คุณเอาตู้ซับวูเฟอร์มาวางเป็นแนวยาวมันเป็นเส้นแล้วใช่ไหมครับมันก็คือเป็นลายแล้วใช่ไหมครับมันคือแหล่งกำเนิดเสียงแบบเป็นเส้นใช่ไหมครับมันเป็น line source แบบหนึ่งถูกไหมครับและมันก็คือ line array แบบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมครับ เห็นไหมฮะดังนั้นในการที่คุณจะเอาแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยหลายๆอันมาประกบกันเป็นแถวยาวตราบใดที่มันไม่ได้แยกจากกันก็คือมันยังเป็นพวงเดียวกันอยู่มันยังถือว่าเป็น line source หรือเป็น line array อยู่ดีครับไม่มีแท้ไม่มีปลอมใดๆทั้งสิ้นครับคุณอยากได้แบบนี้เหรอที่แบบแนวตั้งมุมกระจาย90องศาเหมือนกับตู้ลำโพงทั่วไปแล้วก็ทำคนที่แม่งยืนอยู่ตามจุดต่างๆได้ยินเสียงแหลมอวกาศอวกาศอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกันหรือว่าในทางกลับกันคุณอยากได้ตู้ที่มีมุมกระจายแคบมากๆแล้วก็มีการออกแบบอย่างถูกต้องแล้วก็โค้งงอได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายและทำให้ประสบการณ์ทางการฟังของคนดูหรือคนฟังใกล้เคียงกันมากกว่าเกือบทุกบริเวณ ก็เลือกเอาครับแค่นั้นเองครับ สวัสดีครับ